สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูปอนอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องการใช้ปุ่มต่างๆ เป็นทางลัดในการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word ของเรานั่นเองนะครับ โอเคเลย เราไปดูตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ Control A นะครับ เป็นการเลือกเนื้อหาทางหน้านะครับ นี่นะครับ อ่า Control A ตัวที่สองนะครับ Control C นะครับ เป็นการคัดลอกข้อความครับ อ่า Control C ตัวที่สามนะครับ Control V นะครับ เป็นการวางข้อความที่เราคัดลอกมานั่นเอง โอเค อ่าเราก็ Control C คัดลอกมาแล้วเนาะ เราก็ต้อง Control V เพื่อจะวางข้อความที่เราคัดลอกมันเอง ตัวที่สี่นะครับ Control Z นะครับ เป็นการย้อนกลับในสิ่งที่เราทำผิดพลาดนะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งมันก็จะย้อนกลับไปหนึ่งครั้ง ถ้าเรากดสองครั้งก็จะย้อนกลับไปสองครั้งนะครับนักเรียน ตรงนี้นะครับ Control Z นะครับ ตัวต่อมาเลย ตัวที่ห้านะครับ Control S นะครับ เป็นการกดเซฟเพื่อบันทึกการทำงานนะครับ ของโปรแกรมต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ เราแค่กด Control S นะครับ ตรงนี้เนาะหกนะครับ Control P นะครับ เป็นตัวอย่างก่อนสั่งพิมพ์นะครับ นักเรียน Control P นะครับ หรือจะตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ได้ เจ็ดนะครับ ตัวชิปนะครับสำหรับพิมพ์ตัวอักษรภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษที่อยู่แถวบนนะครับนักเรียน แถวบนก็คือตรงนี้ อ่า แถวบน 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 อ่า แถวบน ถ้าเรายังไม่กดเนาะ มันจะเป็นฟหกดถ้าเรากดปุ๊บจะเป็นตัวอะไรครับนักเรียน อ่า ตัวละลืออ่า ตัวคอระฆัง เป็นต้นนะครับนักเรียน ต่อไปตัวที่แปดนะครับ ตัวหนอนนะครับสำหรับเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าถ้าเราเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ เรากดตัวหนอนตรงนี้หนึ่งครั้ง ภาษาไทยตรงนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ นักเรียน โอเค ตัวสุดท้าย อ่า ตัวที่เก้าเนาะ อ่า ตัวที่เก้านะครับ จะเป็น backspace นะครับ เป็นการลบข้อความนะครับนักเรียน ตรงนี้เลย ตรงนี้ โอเค อ่า ถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวครูจะไปทำให้ดูนะครับ นักเรียน อ่า ให้เราเปิด Microsoft Word ของเราขึ้นมา อ่า เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวครูจะลองพิมพ์ข้อความเนาะ นี่เป็นวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นะครับนักเรียนอ่าเว้นวรรคสักหน่อยอ่าขอ space bar อ่าตัวแรกเลยที่ครูจะสอนนะครับ อาจจะเป็น Control A อ่า Control A เห็นไหมมันจะคุม เนื้อหาของเราทั้งหมดเลยในนี้ ต่อไปเป็น Control C นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะลอง คุมให้เราดูเนาะอ่าอ่าคุมอ่ากด Control C ต่อมาเราจะวางข้อความให้เรากด Control V นะครับ เห็นไหมอ่ากดอีกก็ Control V จะเป็นการวางข้อความนะครับนักเรียน อ่าตัวต่อมาเป็น Control Z นะอ่าเราอยากย้อนกลับในการทำงานของเราเนาะเมื่อเราทำผิดพลาดอะไรไป อ่าเรากดหนึ่งครั้ง ก็จะย้อนกลับไปหนึ่งครั้งอ่าเรากดอีกหนึ่งครั้งก็จะย้อนกลับแบบนี้นะครับนักเรียน อ่ะพอเราทำงานได้สักระยะหนึ่งแล้วเราอยากกดบันทึกอ่ากดเซฟงานของเรานะครับให้เรากด Control S อ่ะแค่นี้เองนะครับงานเราก็จะบันทึกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราอยากจะดูสิ ว่าเราอยากจะ พิมพ์งานอ่ะเรากด Control P อ่ะเพื่อดูเห็นไหมเพื่อดูงานเรา ก่อนที่เราจะสั่งพิมพ์นะครับนักเรียน โอเคตัวต่อไปเลยน่าจะเป็น ปุ่มชิปนะครับนักเรียนอ่าตอนนี้เรายังไม่ได้กดเนาะ เห็นไหมตัวอักษรมันก็จะอยู่ข้างล่างอยู่ อ่าอยู่ข้างล่างอยู่อ่าพอเราเรากดชิปไปแล้ว เห็นไหมสังเกตไหมครับเรียน เห็นไหมตัวอักษรมันจะเป็นตัวข้างบนนะครับนักเรียน ตัวอักษรพวกนี้ก็จะตรงกับฟหกดเลยนะครับนักเรียน อ่ะตัวต่อมาเลยทีนี้ เราอยากจะลบบ้างล่ะ เรากดอะไรเอ่ย อ่าใช่แล้วนะครับ backspace นะครับอ่าเรากดไปหนึ่งครั้งเห็นไหมตัวอักษรก็จะค่อยๆลบไปตามที่เรากดนะครับนักเรียน อ่ะตอนนี้เราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาบ้างล่ะอ่ะตอนนี้เราเป็นภาษาไทยเนาะอ่ะเป็นภาษาไทยภาษาไทย อ่าภาษา ภาษาไทยอยู่ตอนนี้ ให้เรากดอะไรเอ่ยตัวหนอนอ่าเรากดตัวหนอน อ่าหนึ่งครั้งนะครับเลยอ่าหนึ่งครั้ง อ่าครูกดแล้วทีนี้ มันจะเป็นภาษาอังกฤษให้เราแล้วเห็นไหม อ่าเป็นภาษาอังกฤษให้เราแล้วอ่า ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเราก็กดตัวหนอนเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม โอเคแค่นี้เองเนาะเอาง่ายๆนะครับ โอเคครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบายครับนักเรียน